พาไปดูกิจกรรมที่สุดหลอนทีเดียวนะคะสำหรับคณะผู้ร่วมบุญล้างป่าช้าค่ะก็มีการจ้างหนังกลางแปลงมาฉายให้ผีดูกลางสุสานกว่า สองพันแปดร้อย หลุมก็ทำให้บรรยากาศสุดวังเวงทีเดียวค่ะ เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะที่ป่าช้าจีนสุสานมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานนครราชสีมาถนนทางหลวงสายสองสองสี่ราชสีมาโชคชัยอำเภอเมืองนครราชสีมา ได้มีการฉายหนังกลางแปลงนะคะให้ผีดูกลางสุสานค่ะซึ่งก็มีหลุมศพกว่า สองพันแปดร้อย หลุมบนพื้นที่ สามร้อยสี่สิบ ไร่ซึ่งฉายมาแล้วตั้งแต่วันที่ สองถึงห้า มิถุนายนเวลา สิบเก้านาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาก็เรียกว่า สี่ วัน สี่ คืนนะคะเป็นกระแสฮือฮาทีเดียวนะคะก็เชิญชวนขนลุกกันไม่น้อยด้วยการจ้างหนังกลางแปลงมาฉายให้ผีดูในครั้งนี้พร้อมทั้งมีการเผากระดาษบ้านรถหีบสมบัติเสื้อผ้าเครื่องใช้เพื่อให้ดวงวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วได้มารับส่วนกุศลหรือว่าส่วนบุญหลังจากประกอบพิธีล้างป่าช้าของทางมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถานโดยก็ได้จัดการฉายหนังกลางแปลงให้ผีดูอย่างต่อเนื่องมา สิบสอง ปีแล้ว ซึ่ง ปีนี้นะคะเป็นครั้งที่เจ็ดนะคะโดยบรรยากาศเนี่ยเป็นไปอย่างวังเวงค่ะก็จะมีผู้ชมนะคะก็เพียงแค่ คนฉายหนังนะคะอยู่ประมาณแค่ สามสี่ คนเท่านั้นที่ใจกล้าใจถึงค่ะนั่งดูอยู่เป็นเพื่อนนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกแต่ว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่สุสานแห่งนี้โดยนายสมใจวงศสถิตกรค่ะหรือเฮียกกนะคะกรรมการมูลนิธิตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายสุสานนะคะก็เปิดเผยว่าการฉายหนังกลางแปลงให้ผีดูให้ดวงวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้วที่ฝังอยู่ที่สุสานแห่งนี้จำนวนกว่า สองพันแปดร้อย หลุมได้ดูเนี่ยเป็นประเพณีที่จะฉายหนังให้ผีดูตลอดทุกครั้งที่ได้ล้างป่าช้านะคะ สิบสอง ปีครั้งนะคะส่วนการเผากระดาษหีบสมบัติข้างในกล่องเนี่ยก็จะมีเสื้อผ้าเครื่องใช้ไม้สอยนะคะส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมีบ้านมีรถนะคะเผาไปให้ผู้ล่วงลับซึ่งพิธีนี้เป็นของบรรพบุรุษผู้วายชนที่ไม่ใช่ของศพไร้ญาตินั่นเองนะคะทั้งนี้ทางองค์กรในจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็คณะกรรมการมูลนิธิในเครือสว่างทั่วประเทศในวันที่ หก มิถุนายนก็มาร่วมเคารพศพในช่วงเช้านะคะช่วงสายก็จะมีการนิมนต์พระมาฉันเพลแล้วก็สวดมาติกาจากนั้นในช่วงบ่ายก็มีพระเทศน์หนึ่งกันนะคะหลังจากนั้นก็จะเริ่มทอดผ้าป่าบังสกุลก็คือศพที่ขุดมาก็จะเผากันในวันที่หกค่ะหลังจากวันที่หกและวันที่เจ็ดก็จะมีการเก็บอัฐิเข้าไปที่มูลนิธิส่วนวันที่แปดก็จะมีการแห่ใส่กระบุงมาฝังอยู่ในหลุมใหญ่ที่สุสานมูลนิธิต่อไปนั่นเองค่ะ